สวัสดีครับทุกๆคนนะครับ ที่รักรถเก่า มอเตอร์ไซค์เก่า นะครับ นี่เป็นรถมอเตอร์ไซค์เก่านะครับ ที่ผมซื้อมา เมื่อวานนี้สองคัน นี่ก็เก่า นี่ครับสำหรับรถเก่า คันนี้ มาแกะขาย ขายอะไรครับ ก็ยางก็แตกหมดแล้ว หมดอายุ ขายไม่ได้ ขายไม่ได้ หมดสภาพ รุ่นนี้ ขี่ไปหัวเทียนบอด ดับกลางทาง เครื่องร้อนดับครับ นี่ประสบการณ์ที่ผมเคยขี่ ยางหน้า ยางหน้า โอ้ยางหน้าก็ ใช้ไม่ได้แล้วโล้นแล้วครับ โช้คก็เสีย ที่ได้ขายก็คือคาบูนะครับ คาบูนี่ซื้อใหม่แพงนะครับ คาบูนี่เป็นของแท้นะครับ ตะกั่วถ้ามา จากรถนี่เป็นตะกั่วไม่เสียไม่พังง่ายๆนะครับคาบูเรเตอร์ นี่ครับ จากก๊อกน้ำมัน ก๊อกน้ำมันนี่เป็นตะกั่วนะครับ ชัดอย่างดี เพราะว่าตะกั่วนี่กันน้ำมันเบนซินกัดนะครับ ส่วนคันนี้ คาบูยังเหลืออยู่นะ ยังเหลืออยู่ครับคาบูข้างใน คาบูอยู่ข้างใน นี่ครับ อันนี้คาบูที่ขายได้ครับ นี่ครับ อันนี้ก็โช้คก็เสีย ยางก็ หมดสภาพเลยครับ หมดสภาพ นะครับ ยางก็ขายไม่ได้ครับ รุ่นนี้ไม่มีใครซื้อยางมือสอง หมดสภาพทิ้งอย่างเดียว ตัดครับ ยางเยอะๆตัดให้เป็นรูนะครับแล้วก็โยนลงน้ำ ไว้เป็น ให้ปลาที่อยู่ปลานะครับเป็นปะการังปลา ให้ตะไคร่น้ำมาเกาะนะครับ เดี๋ยว ปลาก็จะมากินปลาหอยครับมากินตะไคร่น้ำ เกาะตามล้อรถนะ เดี๋ยวต้องตัดมันเป็นรูครับ
จะได้เงินสักบาทอะไร เสียเวลา ค่าไฟ
อันนี้ก็ขายคาบูนะครับ ไปซื้อคาบู ขายไม่กี่บาทครับ ขายถูก คาบูเรเตอร์ นี่ครับ